K-pop Culture ต้อง TakeKpop ลิซ่า Blackpink เผชิญข้อกล่าวหาลอกเลียนแบบในมิวสิกวิดีโอเดี่ยวครั้งแรกหลังจากเริ่มก่อตั้งค่ายเพลงของตัวเอง เมื่อเดือนที่แล้วลิซ่า Blackpink ได้ปล่อยซิงเกิลใหม่ของเธอ Rockstar เพลงนี้ถือเป็นเพลงแรกที่ปล่อยออกมาหลังจากที่เธอก่อตั้งค่ายเพลงของตัวเอง และได้รับการคาดหวังอย่างมากในฐานะศิลปินป๊อประดับโลกในการเปิดตัวของเธอในเพลง Rockstar ลิซ่าแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ มิวสิกวิดีโอที่ถ่ายทำในบ้านเกิดของเธอที่ประเทศไทยมียอดชมทะลุหนึ่งร้อยล้านครั้งอย่างรวดเร็วซึ่งเน้นย้ำถึงอิทธิพลระดับโลกของเธอ นอกจากนี้ยังเปิดเผยอีกว่าลิซ่าจ่ายเงินค่าตอบแทนจำนวนมากให้กับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดกลางคืนในท้องถิ่นสำหรับการถ่ายทำ ทำให้เกิดกระแสตอบรับที่ดียิ่งขึ้นไปอีก สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยยังประกาศแผนการจัดทัวร์เดินชมในย่านเยาวราชของกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นสถานที่ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอนี้ อย่างไรก็ตามการเดินทางเดี่ยวของลิซ่าประสบปัญหาเนื่องจากถูกกล่าวหาว่าลอกเลียนผลงานในมิวสิกวิดีโอ Rockstar กาเบรียล โมเสส ผู้กำกับและโปรดิวเซอร์มิวสิกวิดีโอ โพสต์บนบัญชีโซเชียลมีเดียของเขาเมื่อไม่นานนี้ โดยเปรียบเทียบฉากในมิวสิกวิดีโอของทราวิส สกอต ซึ่งเขากำกับกับฉากในมิวสิกวิดีโอ Rockstar ของลิซ่าเขาอ้างว่าพวกเขาทีมงานของลิซ่าติดต่อบรรณาธิการของฉันเพื่อขอฉากนี้ บรรณาธิการของฉันบอกว่า ไม่ แต่พวกเขาก็ทำต่อไปจนสำเร็จ ความคล้ายคลึงกันระหว่างเพลงของทราวิส สกอตที่ออกฉายเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว และ Rockstar ที่ออกฉายเมื่อเดือนมิถุนายนนี้ ทำให้กาเบรียล โมเสสต้องขอแถลงการอย่างเป็นทางการจากทีมงานของลิซ่า ทุกสายตาจับจ้องไปที่ทีมงานของลิซ่าเพื่อดูว่าพวกเขาจะออกแถลงการอย่างเป็นทางการหรือไม่ ส่วนตัวทางด้าน TakeKpop คิดว่าไม่ใช่การลอกเลียนแบบ เพราะรูปแบบแบบนี้มีมานานตั้งแต่โบราณแล้ว พวกเขาออกมาเรียกร้องเพราะต้องการแสงก็แค่นั้น K-pop Culture ต้อง TakeKpop